ซึ่งก็มีการปรับตัวขึ้นในหุ้นของกลุ่มตัวเบนะคะคือธนาคารกรุงศรี
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ในช่วงของตอนบ่ายเนี่ยตลาดที่พักตัวลงมาเนี่ยถ้าพิจารณาการปรับตัว 10 จุดของตลาดนะคะกว่า 9 จุดเนี่ยมาจากผลกระทบจากการปรับตัวลดลงของธนาคารกรุงศรีด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวของธนาคารกรุงศรีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นในกรอบ 1 เดือนเนี่ยก็มีการปรับจาก 40 กว่าบาทนะคะจนกระทั่งขึ้นไปทำไฮเมื่อเช้านี้ที่ประมาณ 104 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็มีการพักตัวในรอบวันนี้เนี่ยคือไปประมาณสัก 12.50 บาท ซึ่งก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของการปรับตัวลงเนี่ยไปสักประมาณ 13.81% นะคะทีนี้ตัว Market Cap เนี่ยหรือว่าน้ำหนักของตลาดเนี่ยของตัวเบเองเนี่ยทุกๆการปรับตัวของตัวเบบวกลบเนี่ยประมาณสัก 1% จะมีผลกับดัชนีหุ้นประมาณสักเกือบ 0.7 จุดนะคะดังนั้นก็จะพบว่าการปรับตัวลดลงของเบประมาณ 13 ถึงเกือบ 14% เนี่ยจะมีผลกับน้ำหนักตลาดประมาณสัก 9 จุดดังนั้นใน
โอ้โหครับ
10 จุดของตลาดที่ปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะมาจากเบเป็นตัวหลักค่ะในวันนี้ค่ะ
อืม
โอ้ถ้าอย่างนั้นกลายเป็นว่า
ค่ะ
SET Index เนี่ยโดนเบ ดึงขึ้นดึงลงมา2วันแล้วนะครับคุณวิทยาครับแบบ
ใช่
ค่ะก็มีผล
นี้มัน จะกลายเป็นว่าจะกลายเป็นความเสี่ยงหรือเปล่า
ค่ะมีผล 2 วันแล้ว อะไรนะคะ
จะกลายเป็นความเสี่ยงของนักลงทุนด้วยไหมครับว่ากลายเป็นว่า Index โดนดึงขึ้นดึงลงด้วยหุ้นตัวเดียวอย่างเบ
คือถามว่าเป็นความเสี่ยงไหมถ้าเราแยกออกได้ว่าตลาดที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมาจากน้ำหนักตัวไหนเป็นตัวหลักเนี่ยก็จะทำให้เราถ้าเราดึงตัวนั้นออกไปแล้วดูภาพตลาดโดยรวมเนี่ยก็จะพบว่าตลาดเองเนี่ยยังมีการแกว่งตัวภายใต้กรอบของความคาดหมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการในกลุ่มของ Real Sector ที่จะเริ่มทยอยประกาศผลประกอบการรวมถึงในช่วงของกลางสัปดาห์นี้เนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินในบ้านเราเนี่ยจะมีพิจารณาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณวิริยาคะขออนุญาตถามเจาะลึกลงไปที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยเฉพาะที่เบหรือว่าธนาคารกรุงศรีเองเนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นคะที่ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นี่ค่อนข้างเคลื่อนไหวมี ความโดดเด่นขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยที่เฉพาะที่เบเองเนี่ยนะคะที่บวกจาก40มาถึง100เนี่ยค่ะ
ค่ะก็เอาตัวเบเป็นตัวหลักก่อนนะคะตัวธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยในช่วงของที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรอบประมาณสักครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่กลุ่มของผู้ถือหุ้น
ค่ะ
75% 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีการถือหุ้นเนี่ยนะคะกลุ่มของมิตซุยเนี่ย มีแนวโน้มหรือว่าข่าวออกมาเนี่ยว่าจะมีการทำ tender หุ้นที่เหลือและจะ delist ออกจากตลาด แล้วก็เริ่มมีกรอบของระดับราคาออกมาค่ะแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลดังกล่าวได้ถูกปฏิเสธไปตั้งแต่ในช่วงของปิดตลาดเช้าวันนี้ซึ่งก็เลยทำให้ระดับราคาของหุ้นเองเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาในรอบของตอนบ่ายวันนี้ค่ะแล้วก็มีน้ำหนักต่อตลาดด้วยในขณะถ้าไปพิจารณาในหุ้นของธนาคารพาณิชย์ตัวอื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่มีการปรับตัวเด่นขึ้นมาในช่วงของประมาณท้ายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาจากเรื่องของผลประกอบการเพราะผลประกอบการไตรมาสที่
ค่ะ อืม
4 ของปีที่แล้วหรือตลอดทั้งปีของปีที่แล้วเนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกรอบใกล้เคียงกับความคาดหมายหรือบางธนาคารก็อาจจะดีกว่าความคาดหมายของนักวิเคราะห์ค่ะ
ครับผม ถ้า แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับจากการที่เบอาจจะมาดึงดัชนีขึ้นแล้วก็ลงใน2วันนี้แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากลายเป็นว่าแนวต้านตรง 1,600 จุดหลายคนก็กลัวเหมือนกันว่าพอวันนี้ยืนแล้วไม่อยู่ไหลลงมาจะเสียสัญญาณเทคนิคอะไรไหมครับสำหรับหุ้นตัวอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยครับคุณวิทยา
ค่ะก็เอาวันนี้ยึดตามกรอบของข้อมูลที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคของ
ครับ
RHBOSK ประเมินไว้ในกรอบเช้าแล้วกันนะคะ
ครับ
ในกรอบของการประเมินเนี่ยคือตลาดที่ถูกมองว่าการขยับขึ้นไปแล้วไม่สามารถยืนปิดกรอบได้ที่ 1,602 จุดต้องพิจารณาที่จุดปิดนะคะถ้าพิจารณาแล้วว่ายืนไม่ได้เนี่ยซึ่งวันนี้ก็ยืนไม่ได้แล้วมาปิดในลักษณะที่ยังอยู่ในกรอบประมาณ 1,588 เนี่ยน่าจะทำให้ตลาดเคลื่อนไหวเป็นแบบไซด์เวย์ในกรอบประมาณ 1,580 จนกระทั่งถึง 1,625 จุดก่อนค่ะ
อืม
ก็แปลว่าน่าจะมีโอกาสพักฐานได้ต่อ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เหรอครับคุณวิทยา
ก็มีกรอบของการพักตัวถ้าในวันพรุ่งนี้นะคะตลาดยังสามารถยืนเหนือกรอบ 1,580 จุดได้เนี่ยตลอดสัปดาห์นี้จะเคลื่อนไหวเป็นแบบไซด์เวย์ค่ะที่
ครับ
ค่ะ
1,580 ถึงประมาณ 1,625 จุดแต่อย่างไรก็ตามถ้าวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเราตัดเบออกไปที่มีผลกระทบกับตลาดหุ้นนะคะและตลาดไม่สามารถยืนกรอบเหนือ 1,580 จุดได้เนี่ย ให้พิจารณาอีกระดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก 1,550 จุดโดยประมาณนะคะถ้ายืนไม่ได้คือก็อาจจะต้องถือเงินสดเพิ่มเติมเพราะตลาดก็จะมีแนวโน้มพักตัวมากกว่าปัจจุบันค่ะ
ค่ะ แล้วปัจจัยต่างประเทศเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่กรีซหรือว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินในวันพุธนี้ตอนกลางคืนเหมือนกันนะคะที่จะมีการพูดถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ย Fed Fund Rate เองกระทบต่อตลาดหุ้นบ้านเราในสัปดาห์นี้บ้างไหมคะ
ก็เป็นข้อมูลที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะเอาแยกของ Fed Fund Rate ในช่วงของวันพุธวันอังคารวันพุธนี้ที่จะมีการประชุมนะคะความคาดหมายในช่วงของการประชุมเนี่ยก็คงจะเป็นการติดตามเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งในช่วงของปลายปีที่แล้วเนี่ยถูกคาดหมายว่าในช่วงของครึ่งปีแรกน่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นนะคะแต่ต้องไปพิจารณาว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นกรอบ
ค่ะ
timing ประมาณไหนตอนนี้ตลาดเนี่ยคาดหมายไปในกรอบครึ่งปีหลังอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นในไตรมาสที่3หรือไตรมาสที่4ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลกับตลาดหุ้น
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเป็นทางด้านของกนง.บ้านเราที่จะมีการประชุมในวันพุธนะคะ
ค่ะ
ถูกคาดหมายตาม consensus ณปัจจุบันเนี่ยให้ไปในทิศทางใกล้ๆกันก็คือว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ
ค่ะ
2% ก่อนในขณะที่ตัวของตลาดหุ้นไทยเองในกรอบของวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของการแกว่งตัวในกรอบของการพักฐานแล้วก็ติดตามข้อมูลผลประกอบการในกลุ่มของ Real Sector ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณวิทยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถึงแม้ว่าหุ้นของธนาคารกรุงศรีนะครับจะผลักดันดัชนีให้ขึ้นแล้วก็ลงในช่วง2วันนี้แต่ว่าทางเทคนิคแล้วการที่หลุดระดับ
ค่ะ
1,600 จุดมาเป็นสัญญาณไม่ค่อยจะดีนะครับพรุ่งนี้ประเมินกันอีกครั้งครับว่า 1,585 จุดเนี่ยสามารถรับอยู่ได้หรือเปล่าถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะอันตรายนะครับแนวรับต่อไป 1,550 จุดครับ
ค่ะในขณะที่ยังมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจนะคะวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะจะมีประเด็นทางด้านเศรษฐกิจอะไรออกมาบ้างนะคะติดตามได้เหมือนเดิมนะคะ 2 ทุ่มทาง Money Channel รายการ Money Biz ค่ะวันนี้เรา 2คนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ